สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันตอนเที่ยงกับสูตรคำนวณหวยฮานอยครับ แนวทางฮานอยครับ สูตร ฟันรอบ4นอยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นแล้วก็มาสรุปผลของวันที่ 14 ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะที่เชฟหนุ่มฟันรอบไปเข้าหรือไม่เข้ามาดูกันนะครับ รอบเฉพาะกิจเชฟหนุ่มฟัน 5หวยออก 3 4 9 กับ 2 4 ฟัน 5 2 4 มีแต่ 2 5 5 2 ไม่เข้านะครับ รอบเฉพาะกิจไม่เข้า ส่วนรอบ พิเศษเชฟหนุ่มฟัน 1 เนาะ ออก 2 5 1 0 6 แต่เชฟหนุ่มจับ 1 จับเป็นไม่เข้าจับสูตรจับคู่ไม่เข้า แต่เข้า 1 นะครับ ฟัน 1 เข้านะครับ ส่วนรอบ ปกติออก 1 5 9 กับ 60 มีแต่ 70 ไม่เข้านะครับ รอบนี้ไม่เข้า ส่วนรอบ VIP เชฟหนุ่มฟัน 5 ออก 0 3 5 แล้วก็ 76 ก็เข้าตัวกลับนะครับ 5335 นะครับ ก็เข้า 2 รอบนะครับ ก็วันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาตามคลิป ชมคลิป ฟันรอบ 4 นอยของวันที่ 15 กันเลยนะครับ ก็คำเตือนนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เป็นสูตรคิดคำนวณนะครับ ไม่ได้ มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาครับมาติดตามของงวด วันที่ 15 กันเลยนะครับ ผมขอจัดพื้นที่แป๊บนึงโอเคครับ วันนี้วันที่ 15 เชฟหนุ่มก็จะ พามา 15 นะครับกย 64 นะครับ หวยฮานอย วันนี้ สูตร ฟันรอบนะครับ ฟันรอบ4นอย ก็มาดูกันเลยครับ รอบเฉพาะกิจ แล้วก็พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ รอบ วันนี้ก็คือรอบพิเศษเชฟหนุ่ม ฟันไปที่1นะครับ 1 มาครับ 1 ก็จับคู่ให้ 3 ชุดนะครับ ก็จะมี 1 1 1 4 แล้วก็ 18 นะครับ ส่วนรอบพิเศษฟันไปที่ 7 นะครับ 7นะครับ 72 75แล้วก็77นะครับ ส่วนรอบปกติ ฟันไปที่เลข9นะครับ จับคู่กันก็ได้มี 91 93 แล้วก็ 95 นะครับ ส่วนรอบ VIP ฟันไปที่เลข 5 นะครับ VIP ฟันไปที่เลข 5 นะครับ ก็จะมี 50 57 57 57 นะครับ แล้วก็ 58 นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ฟันตามรอบชุดน้อย ไม่ต้องอันนี้ก็เชฟหนุ่มก็แต่รอบเน้นที่เชฟหนุ่มฟันให้ก็ตัวที่ ชอบนี่คือเป็นตัวเดียวนะครับ เน้นวิ่งลูดนะครับ ครับผม ก็มีวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ท่าน เฮงๆ ปังๆกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม